ในที่สุดนายกอภิสิทธิ์ได้ประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม นำไปสู่การจัดการเลือกตั้งใหม่วันที่ สาม กรกฎาคม
ผมจึงประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง และด้วยความหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ใช้โอกาสที่สำคัญนี้ในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าและแก้ไขปัญหาต่างๆที่ยังคงค้างอยู่
สองปีครึ่งของการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลอภิสิทธิ์ต้องประสบกับเหตุการณ์ร้ายแรงมากมาย ทั้งวิกฤตการเมืองภายในชาติ วิกฤตเศรษฐกิจโลก และวิกฤตด้านความมั่นคง แม้แต่ชีวิตของตัวนายกรัฐมนตรีเองก็เกือบเอาไม่รอด
เราจะไล่ล่าอภิสิทธิ์
ตามหาอภิสิทธิ์ให้เจอวันนี้ ตามหาให้ไอ้เทพให้เจอ ตามหาไอ้ห้อยให้เจอ แล้วจับมันมาที่นี่ครับ และก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลยและก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลย
ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าเราควรประเมินการทำงานของรัฐบาลอภิสิทธิ์ท่ามกลางสภาวะแวดล้อม เงื่อนไข ข้อจำกัดต่างๆ โดยเปรียบเทียบกับรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์และรัฐบาลทักษิณอย่างไร สามท่านนี้ ใครจะมีโอกาสกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อาจารย์ครับอาจารย์ทำกรรมเก่าอะไรเอาไว้จำได้ไหมฮะ
อืม
หนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
สองปีกว่า
ก่อนที่เขาจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันในสภา สองคนนี้ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
ๆอืม
อาจารย์ทำอะไรเอาไว้จำได้ไหมครับ
อ๋อเป็นบทความที่ผมเขียน
ครับ
วันหนึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมีการชิงตำแหน่งกัน
ครับ
แล้วก็ไปออกในวันที่สิบห้าเป็นวันที่เขามีการโหวต
ครับ
ว่าใครจะได้เป็นนายก
ครับ วันนี้อาจารย์ต้องใช้กรรมเก่า ประเมินเข้าตอนเข้า ประกาศยุบสภาแล้วผมต้องให้อาจารย์ประเมิน
อ๋อ
โจทย์ใหญ่ตอนที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้รับการเลือกจากสภาเป็นนายกรัฐมนตรีจัดตั้งรัฐบาล ทั่วโลกกำลังเจอปัญหาใหญ่และเชื่อว่าประเทศไทยก็ต้องเจอ
อืม
คือปัญหาเศรษฐกิจ สองปีครึ่งที่ผ่านมาจากวันแรกที่อาจารย์ประเมินถึงความยากลำบากด้านเศรษฐกิจวันนี้อาจารย์ประเมินยังไง
คือผมมองว่าอย่างนี้ว่ารัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เนี่ยเข้ามาเจอตอนนั้นเนี่ยเกิดปัญหาเศรษฐกิจที่เรียกว่า
ครับ
Hamburger Crisis ที่อเมริกา
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มเกิดที่อเมริกา แล้วมันจะลามมายุโรป
ครับ
แล้วก็จะมาประเทศไทย
ครับ
ซึ่งมันยังอีกไกล แต่พอมาถึงรัฐบาลอภิสิทธิ์ตอนนั้นเนี่ย
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
<chuckles>
มันเริ่มเจอเหมือนสึนามิเลย
โห
มามาเป็นตามลำดับ
กวาดกันมาเลยนะครับ
คนก็มีความเป็นห่วงว่าตอนนั้นประเทศไทยอาจจะมีการว่างงานสูง
คนจะตกงาน
ส่งออกก็จะยากลำบากเพราะว่าต่างประเทศไม่มีรายได้เพียงพอที่จะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ
เพราะว่า ครับ ยุโรปก็แย่ อเมริกาก็แย่
ใช่คราวนี้เงื่อนไขตอนนั้นเนี่ยถ้ามาเทียบกันแล้วสองปีครึ่งที่ผ่านมา
ครับ
ก็ต้องบอกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์นั้นทำได้ดีพอสมควร โดยการที่พยายามเพิ่มอำนาจซื้อในประเทศ
ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้จ่ายเงินของรัฐบาลที่ใช้ทางนโยบายการคลัง
ครับ
ให้คนนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นออกมาจับจ่ายใช้สอย
ครับ
โดยเฉพาะคนจนถ้าคนจนเนี่ยได้เงินคุณจำได้ไหมไอ้เช็ค
ครับ
สองพันบาทนั่นน่ะ
สองพันบาท คนชราก็ได้ห้าร้อย
อ่า
ครับ
ตกลงพอคนจนคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์
ครับ
ได้เงินร้อยบาทเนี่ยเขาจะใช้เกือบหมด
มีกำลังซื้อขึ้นมาครับ
ไม่เหมือนกับคนรวย ถ้าคนรวยได้เงินร้อยบาทเพิ่มขึ้นเขาก็เก็บและใช้นิดเดียว
เก็บ <chuckles> ครับ
ตกลงมันก็มีกำลังซื้อมันก็กระตุ้นทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้น
ในประเทศ
เราที่กลัวว่าจะมีการว่างงานมากก็เลยว่างงานไม่มากนัก
ครับ
ตกลงเห็นไหมครับอันนี้ก็มีประโยชน์เยอะเลย
ครับ
แล้วการกู้ยืมเงิน
อืม
ของรัฐบาลอภิสิทธิ์
มีคนบอกว่าขยันกู้เหลือเกิน กู้มาโกงด้วยหรือเปล่า
คุณต้องดูด้วยว่าไปกู้มาจากต่างประเทศหรือกู้ในประเทศ
เขากู้ในประเทศนะครับ
ตอนนั้นกู้ในประเทศอย่างที่คุณพูด
ครับ
เพราะคนในประเทศนั้นเกิดความตระหนกตกใจว่าเศรษฐกิจโลกจะมีปัญหา
ไม่ใช้เงินกันเลยเก็บเงียบ
ทุกคนไม่ใช้เงิน
ครับ
ตกลงรัฐบาลก็เลยขอยืมไอ้คนที่มันเก็บเงินไว้เงียบๆเนี่ย
ครับ
เอามาเพื่อเอามาใช้จ่ายแทนมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ตกลงเจ้าหนี้ก็อยู่ในประเทศ
เจ้าหนี้อยู่ในประเทศ
ครับ
เงินคนไทยไม่ใช้รัฐบาลขอยืมมาใช้ก่อนและเองจะใช้วันหลังจึงจะจ่ายคืนให้
ครับ มันก็หมุนเวียนอยู่ในนี้
ถูกต้องครับตกลงมันก็ดีพอสมควรใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ คุณทักษิณชินวัตรดีไหม ขาขึ้นเลยนะ
สม
ตอนนั้นขาขึ้นของเศรษฐกิจเลย
สมัยทักษิณชินวัตรเข้ามาเป็นรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
แต่เรามีวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
ต่อเนื่องมา
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ยังมีหนี้ที่ต้องใช้อยู่
ห่าง ห่างไปเกือบสี่ปี
ครับ
ตกลงผมคิดว่าคุณธารินนิมมานเหมินและคนที่เป็นรัฐบาลก่อนหน้าคุณทักษิณ
ครับ
ได้พยายามฟื้นฟูจนกระทั่งมันเข้ามาถึงจุดที่มันเดินได้อย่างดีแล้ว
ครับ
คุณทักษิณก็เข้ามาพอดี
ครับ
มาหลังจากที่เกิดวิกฤตไปสามปีเศษ
แต่เราเห็นเขาเป็นคนเอาหนี้ไปใช้ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็จบกันเลยนะ
ก็เพราะว่าเขาใช้หนี้ไปโดยลำดับตลอดมา
ครับ
เหลือหนี้ก้อนสุดท้าย
ครับ
คุณทักษิณก็มีเทคนิคทางการตลาดเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาใช้หนี้ก้อนสุดท้าย
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยนะครับประชาชนช่วยกันกู้วิกฤตเศรษฐกิจมาโดยตลอดสามสี่
ครับ
ปีพอคุณทักษิณเข้ามาเห็นว่า เราพอจะมีเงินคงคลังเหลือพอสมควรก็เลย
ไม่ต้องรอให้ถึงเวลา
ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาเลยใช้แล้วก็ชักธงเลยว่าเราปลดหนี้แล้ว
เอามาใช้หนี้เขาเลย ครับ
ก็นี่คือเทคนิคทางการตลาดทำให้คนไม่รู้เรื่องก็เออเฮ้ยโอ้โหสุดยอดพอเข้ามา ปลดหนี้เลย แล้วบทความผมเนี่ยยังได้เปรียบเทียบ
ครับ
เรื่องการเลือกครม.ด้วย
โอ้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลย
อีตอนที่คุณ คุณอภิสิทธิ์จะเข้ามา
ครับ
ผมได้เปรียบเทียบว่าพลเอกสุรยุทธ์เนี่ยมีอิสระในการเลือกครม.มากเลย
ครับ
สามารถจะเลือกใครก็ไม่ยากนัก
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นรัฐบาลผสม
ครับ
แล้วก็มาจากอำนาจของการปฏิวัติรัฐประหารเพราะฉะนั้น
สิบเก้ากันยาสี่เก้า
พลเอกสุรยุทธ์ก็มีอิสระในการเลือก
ครับ
จะเห็นไหมครับมีอาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรมโค
ครับ
โคสิทธิ์ปั้นเปี่ยมรัตน์หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
ครับ
ดร.ฉลองภพสุขสังกรการอย่างนี้ดร.สิทธิชัยโพไคอุดมอุ้ยสามารถจะสรรหามาได้
ครับ ครับ
แต่พอมาถึงรัฐบาลครม.อภิสิทธิ์
เลือกได้ไหม
มันเลือก มันเลือกยากไหมล่ะเลยได้โสพลสลัม
พรทิวานาคาไสย
เออบุญจงวงไตรลักษณ์
<laughs> ชวรัตน์ชาญวีรกุล
<laughs> นะแล้วก็ใคร
<laughs> มากันเป็นแผง
เออแล้วท่องเที่ยวนี่ใครนะ
ชุมพลศิลปะอาชาครับ
เออตกลงมันตัวเลือกเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
จะไปกำหนดว่าได้ไหมว่าพรรคคุณต้องเอาคนนั้นพรรคคุณต้องเอาคนนี้
กำหนดได้แต่เขาไม่เอาด้วย
<laughs> แล้วสมัยทักษิณล่ะ
<laughs> ก็ทักษิณกำหนดเองเลย เพราะเขามาในมาดของ ซี อี โอ
อ๋อ
มาในมาดของนายใหญ่เพราะฉะนั้นเขามีอิสระที่จะเลือก วิธีที่เขาเลือกก็มีทั้งหัวหน้ามุ้ง
อืม
นายทุนพรรค
อืม
คนใกล้ชิด อย่างเช่นเราคงจะเห็นอย่าง คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
ประชามาลีนนท์
อืม
อย่างนี้เป็นต้นสันติพร้อมพัฒน์วัฒนาเมืองสุขมากันเป็นทิวแถว
เออตกลงถ้าถ้าดูกันสองปีครึ่งเนี่ยผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ต้องประนีประนอมกับพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ ครับ
ในการตัดสินใจทางการเมืองแล้วก็ต้องคอยเลื่อนไอ้เมกะโปรเจกต์
<laughs>
เพื่อไม่ให้น่าเกลียดไม่ให้เสียหน้า
ครับ รถเมย์ไม่เคยได้เข้าอู่เลย
เออ <laughs> ไอ้โครงการ
<laughs> รถเมย์ เอ็น จี วี เลื่อนเลื่อนเลื่อนครับ
อ่า ถนนอะไรนะ
ถนนปลอดฝุ่น
เออเลื่อน
ประเทศนี้ไม่มีถนนมีฝุ่นเหลือแล้ว
นะเรื่องสต็อกข้าวสต็อกมันก็จะต้องประนีประนอม
ครับ ครับ
หักไม่ได้
ส่งอาจารย์ไตรลงไปประกบบ้าง โอ้รูปหน้ารูปหลังแล้วก็ผ่านไป
อ่าซึ่งถ้าไปหักเข้าการเมืองก็เปลี่ยนขั้วอีกเพราะว่ามันจับกันอยู่สองขั้วตกลงก็เลยเหลือพรรคเล็กเอาไว้ขี่คอ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอืม
ขี่คอแล้วบางทีขย่มด้วย แต่คุณทักษิณสบายที่สุดนะ
ทำไมล่ะ
ประชุมคณะรัฐมนตรีสั่งได้เลย
อ๋อ
สั่งได้เลย
พูดเองคิดเองสั่งการเลยเป็นมติ
คณะรัฐมนตรีเป็นตายางปั๊มปั๊มปั๊มปึ้งผ่าน
เออในหนังสือรู้ทันทักษิณคนที่นั่งอยู่ในครม.เขาก็เขียนและเขาก็บอกอย่างนั้น
ครับ เขาบอกอย่างนั้นเลย
อืม
คณะรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นตรายาง
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมเขียนไว้ในบทความที่คุณบอกว่าเมื่อสองปีครึ่งที่แล้ว
สิบห้า ธันวา
ปี
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับ
ผมบอกว่า รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เนี่ยโชคดี เพราะรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ไม่มีฝ่ายค้านในสภา
เขาจะมีได้ยังไงแล้วก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
ตกลงก็มีแต่สนช
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทำหน้าที่เสมือนเป็นฝ่ายตรวจสอบ
อ่าแต่ว่าผมก็มานั่งเทียบดูว่า
แต่ไม่ได้เกิดมาค้านไงฮะ
อ่ารัฐบาล อภิสิทธิ์ มาเนี่ยเจอฝ่ายค้านเต็มๆเลย
ฝ่ายแค้นด้วย
<laughs> ฝ่ายแค้นด้วย
ครับ
แล้วในสภาฝ่ายค้านในสภาก็ไปเชื่อมโยงกับฝ่ายแค้นนอกสภา
ครับ นอกสภา และบางทีในสภาเองมันก็แค้นด้วย
ใช่ตกลงเอาเรื่องนอกสภาเข้าในสภาเอาเรื่องในสภาออกนอกสภา
ครับ จะตั้งกระทู้สดยื่นญัตติอะไรอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องนอกสภาในสภาโยงกันไปโยงกันมาตลอดเวลา
ใช่นะครับเรื่องไม่กดบัตร
อืม อืม
ทำให้สภาล่ม
อันนี้เขา
ให้เดินไม่ได้
เขาไปประชุมกันเต็มสภาแต่เวลาบอกว่าแสดงตัวสิจะได้ลงมติกันนั่งเฉยๆเรื่องอะไรจะกดบัตรแสดงตัวให้องค์ประชุมมันไม่ครบ
อืม อืม มันจะได้ทำงานกันไม่ได้
มันก็ล่มไปดูซิรัฐบาลจะทำยังไง
เออแล้วบางครั้งก็มีการล้อมไม่ให้ไม่ให้สสเข้าไปทำงานในสภา
ปิดล้อมหน้าสภาเลย
เอารถตู้ไปวางจำได้ไหมยังจำได้ใช่ไหม
ครับ จำได้ครับหัวงอกมาเชียว
เออ เออ
<laughs> แล้วเข้าไปในสภามีกระโดดถีบกันอีกนะฮะ
<laughs> แล้วถ้าเทียบกับสมัยรัฐบาลทักษิณล่ะ ฝ่ายค้านเป็นยังไง
มีอยู่เท่านี้เขาเรียกว่าหยิบมือเดียว
อ้าวทำไมมีน้อยอ่ะ
ก็เขาไปซื้อควบรวมกับพรรครัฐบาลหมด
โอ้ไอ้ฝ่ายค้าน
พรรคเล็กพรรคน้อยเขาไปรวมอยู่กับรัฐบาลหมดแล้ว
พรรคเล็กพรรคน้อย ไปซื้อคู่แข่งหมดเลย
เหลือ ก็เขาเรียกว่าควบรวมพรรค
อ๋อเอา
แล้วก็ให้รัฐบาลให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน
อ๋อ
แล้วมีเสียงอยู่หน่อยหนึ่งจะขอไม่ไว้วางใจอภิปรายไม่วางใจเสียงก็ไม่พอ
อืม
จะเปิดอภิปรายอะไรเสียงไม่พอทั้งนั้น
อ่า
ก็นั่งดูรัฐบาลบริหารงานไป
แล้วบทความผมเมื่อวันที่สิบห้าธันวาปีห้าหนึ่งเนี่ย ได้ได้พูดถึงข้าราชการที่เป็นมือเป็นไม้ให้กับรัฐบาล
ครับ
ผมเห็นเลยว่าพลเอกสุรยุทธ์นั้นโดนที่เขาเรียกว่าเกียร์ว่าง
อืม
ก็คือไม่ทำอะไร
ครับ
รอให้มันเปลี่ยนแปลงไป
แต่ผมว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์นี่ยิ่งกว่าเกียร์ว่าง
โดนอะไรอ่ะ
ตัดสายเบรกเลย
อ้าว
ให้มันพุ่งไปเจอข้างนอกนู่นเลยฝ่ายแค้นรออยู่ข้างนอก
อะไรที่ทำให้ดูเหมือนกับตัดสายเบรก
ตำรวจ แทนที่จะทำงาน กลายเป็นมะเขือเทศ
โอ้
ทหารแทนที่จะช่วยกันดูสถานการณ์กลายเป็นแตงโม
อ่ะแล้วถ้าเทียบกับสมัยทักษิณล่ะราชการเป็นไง
ราชการก็เออออกันดีจนตอนหลังติดคุกแทนทักษิณก็ไม่รู้กี่แห่ง
อ๋อพวกสพล
เยอะเลยครับ
แล้วก็ ซีอี
แล้ว
โอ
เขาตั้งระบบผู้ว่า ซี อี โอ เพื่อสนองงานทั่วประเทศ
เออ
แล้วเขาประเมินนะจังหวัดไหนสนองงานเขาก็ก้าวหน้าจังหวัดไหนไม่สนองงานก็เปลี่ยนได้เพราะมันเป็นระบบ ซี อี โอ ข้าราชการก็เปลี่ยนเป็นเจ้าพนักงานของรัฐจำได้ไหมฮะ
เออใช่เออคุณนี่จำแม่นนะ
จากข้าราชการ
อืม
กลายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ข้าราชการก็คือข้าราชะ
ใช่ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นทุกคนขึ้นตรงกับคุณทักษิณ
เออ อืม
การสั่งการมันก็ง่าย ไม่มีหรอกสายบ่งสายเบรกขาดไม่มี
คราวนี้ในบทความผมเนี่ย เมื่อสองปีครึ่งที่แล้วยังพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือ
ครับ
การเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศ
ครับ
พลเอกสุรยุทธ์ดูจะด้อยกว่า
แต่ว่าพอไปพูดรู้สึกครั้งสองครั้งต่างประเทศเริ่มพอจะรับได้แต่เขาไม่รับตรงที่มา
อ่าแต่พล ที่มามาจากรัฐประหารใช่ไหม
ครับแต่ตัวคนเนี่ยเขาพอจะรับละตอนหลัง
แต่สมัยคุณอภิสิทธิ์ ผมมองว่าจะโชคดี
ครับ
เพราะว่า ต่างชาติยอมรับเป็นนักเรียนนอกที่สามารถจะต่อกรกับต่างประเทศได้โดยไม่อับอาย
สื่อสารเข้าใจง่าย
สื่อสารก็เข้าใจง่ายด้วย
ครับ
การสื่อสารเข้าใจง่ายมันบอกถึงการที่เขาเข้าใจวัฒนธรรมของคนฟัง
ครับ
วัฒนธรรมของต่างชาติที่มีความหลากหลาย
แล้วเขาเข้าใจเรื่องที่เขาพูดด้วย
ใช่ครับสุดท้ายเนี่ยมันมาซวยเรื่องเขมรเท่านั้นแหละครับ
<laughs> สวยมากด้วยนะครับ
เออมันมีใครทำให้ทำให้เขมรเกิดเป็นคนอย่างนี้ขึ้นมาจำได้ไหม
อันนี้พ่อก็ไม่รู้นะลูก
โอ้
<laughs> พลเอกชวลิตไปเปิดงานเลยตัดริบบิ้นเลย
โอ
ไป้หาฮุนเซนถึงกัมพูชาแล้วกลับมาบอกว่าเขากำลังจะสร้างบ้านให้ทักษิณอยู่
อ๋อเอามาเป็นที่ปรึกษา
จุดเริ่มต้นเลย
ตั้งแต่นั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามีปัญหา
ครับ
โอ้ตกลงผมถึงบอกว่าก็มาซวยก็เพราะ
พ่อเอง <laughs> คุณทักษิณก็ดีนะครับเพื่อนบ้านโดยเฉพาะพม่ากับเขมรตอบรับมากเลย
โอ้ โอ้ อืม
เพราะทำธุรกิจกิจการร่วมกันนุงนังไปหมดเลย
โอ้
โดยเฉพาะพม่านี่ได้รับเงินกู้สบายเลย
อืม
นะครับเอ่อเราจะเห็นว่าตอนทักษิณเข้ามาเนี่ยนะครับเขาได้ทำมาหากินร่วมกับผู้นำในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
พอใจมากเวลาไปทำความตกลงทางการค้ากับประเทศโน้นประเทศนี้ เขาก็ทำธุรกิจของครอบครัวควบคู่กันไปด้วย
อ๋ออย่างเช่นไปทำ เอฟ ที เอ กับจีน
ครับ
กับอินเดีย
อินเดีย
ก็ไปเล่นธุรกิจดาวธงดาวเทียม
ครับ
ไปสัมพันธ์กันไปด้วยเลย
ออสเตรเลียก็เหมือนกัน
เอ๊ะแล้วที่เขาไปทำกับฮุนเซนนี่ล่ะ
อืม
ฮุนเซนเลยแหมรู้สึกรักใคร่มากเห็นกอดกันเรื่อยเลยนะเจอกับทักษิณนี่กอดกันน่าดูเลยมันมีผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า
ครับ นั่นสิ <laughs>
นั่นน่ะสิ ทีนี้เรื่องใหญ่
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมเขียนบทความว่า พลเอกสุรยุทธ์เนี่ยเจอคลื่นใต้น้ำก็คือตอนนั้นเรามีนปก
ครับ
ย่อมาจากอะไร
แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ
นปกเริ่มเกิดขึ้นจำได้ไหมว่าอีเพนก็ดี
ครับ <laughs>
อลิสมันพงษ์เรืองรองก็ดียกทัพไปหน้าบ้านป๋าเปรม
จะ ครับ
บุกเข้าไปจะบุกเข้าบ้านป๋าเปรม
จะพังประตูให้ได้
จำได้ไหมเอาอิฐมาปากันโอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่ก็ยังไม่หนักหนาสาหัสอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
และที่หนักหนาสาหัสอีกนิดนึงก็คือ พลเอกสุรยุทธ์เจอใครนะที่บอกว่า ลองลูกๆไปดูเขายายเที่ยงสิ
<laughs> มันมีโบกี้รถไฟอยู่ข้างบน
อ๋อนั่นแหละครับ
<laughs> นี่แบบว่าเป็นดาบที่แทงลึกมากเลย
แทงลึกเลยพลเอกสุรยุทธ์โอ้โหเลยโดนเรื่องนี้
ครับ
เริ่มมีความขัดแย้งในสังคม
ครับ
จากบรรดานปก
ครับ
และต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นนปช
ยกระดับขึ้นมาเป็นแนวร่วมแห่งชาติ
แล้วถัดมาก็เป็นเสื้อแดงใช่ไหมครับ
ครับ แดงทั้งแผ่นดินเลยทีนี้
พอคุณอภิสิทธิ์มาเจอหนักมากเลยเป็นคลื่นเป็นไต้ฝุ่นในการพัดพาสองปีซ้อน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมษาสงกรานต์ห้าสอง
ครับ
ที่เรียกว่าสงกรานต์เลือด
เลือด
ไม่ว่าจะเป็นเมษาห้าสามพฤษภา
ต่อถึงพฤษภาเลย
ที่เป็นการก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมือง
แยกราชประสงค์และบริเวณอื่นๆ
ตรงนี้ ตรงนี้ หนักมาก
ครับ
แล้วตอนท้ายของรัฐบาลอภิสิทธิ์
กำลังจะลงกระไดสวยๆ
เออมีอะไรเกิดขึ้น
ก็มีกลุ่ม เอ เอส ที วี ชุมนุมส่งท้ายที่สะพานมัฆวานไง
โอ้ ตกลง ถ้าเทียบกันอย่างนี้เทียบกับคุณทักษิณเป็นยังไง
ครับ มีแต่คนไปให้กำลังใจโบกธงแม้กระทั่งธงทรงพระเจริญยังเอาไปโบกรับทักษิณเลยจำได้ไหม
เออ
ไปไหนก็คนรักไปทำแก้จนที่อาจสามารถผู้คนแห่ห้อมล้อมตาม
ตกลงตอนนั้นภาวะความขัดแย้งในบ้านเมืองยังไม่มี
ไม่มีเลย ครับ จนกระทั่ง พันธมิตรก่อตัวขึ้นเมื่อพฤติกรรมของรัฐบาลทักษิณเริ่มส่อเขาว่าจะทุจริตโกงกินมาก
ก็เลยถูกขับไล่ในตอนท้าย
ขับไล่ตกจากอำนาจเลย
โอ้ตกลงการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้สภาวะปกติ
ครับ
เทียบกับภาวะที่มีความขัดแย้งกันสูง
ครับ
ต้องคุณอภิสิทธิ์ต้องไปนอนถึงราบสิบเอ็ด
อ้าว
อยู่บ้านไม่ได้
ครับ
เพราะมันมีความขัดแย้งอย่างมาก
อยู่ได้เพราะแต่เขาเอาเลือดไปเทจะอยู่ไหม
เออ แล้วไปประชุมที่รอยัลคลิฟยังถูกคนตามล่าอีก
ครับ
โอ้อันนั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
มันเป็นเรื่องยาก แต่ผมสนใจว่าเมื่อเราประมวลภาพจากอาจารย์เขียนบทความ ผ่านมาสองปีครึ่ง
อืม
อาจารย์คิดว่าใครในบรรดาสามคนที่เราพูดถึงจะกลับมาเป็นนายกได้อีก พลเอกสุรยุทธ์จะมาไหม
โอ้โห ผมว่าพลเอกสุรยุทธ์เขตขี้อ่อนขี้แก่แน่
<laughs> อ้าวไม่ใช่ขิงอ่อนขิงแก่แล้ว
โอ้ ผมคิดว่า พลเอกสุรยุทธ์พอเป็นนายกเนี่ย รู้จักประวัติตัวเองดีขึ้นอีกเยอะเลย
อ๋อใครต่อใครก็ขุดให้แต่งให้
เสียบ้านที่เขาใหญ่เที่ยงเสียที่ที่เขาใหญ่เที่ยงไปด้วย
ครับ เสียคนไหม
ก็ไม่ถึงกับเสียคน
ครับ
แต่แกคงเข็ดขี้อ่อนขี้แก่
เสียใจไม่เอาแล้ว <laughs> คุณทักษิณเหรอ
เออเสียใจแล้วเสียใจแน่ แล้วคุณทักษิณล่ะ
กลับมาเป็นนายกได้ แต่คนไทยรับได้ไหม ที่เขาจะต้องรวมตัวกันล้มล้างความผิดให้ทักษิณก่อน ทั้งคดีที่ยังไม่มารับโทษคดีที่คาอยู่ในศาลอีกเต็มเลยแล้วก็การถูกยึดทรัพย์จากการร่ำรวยผิดปกติ
ตกลงถ้าไปล้มล้างความผิดได้กฎหมายมันก็ไม่มีความหมายอะสิ
รับได้ไหม คนไทยรับได้ไหม
เออ
ถ้ารับได้ก็เป็นได้
อืมแต่จริงๆแล้วผมว่านะ ถ้าคุณทักษิณยินดีกลับมาติดคุก
ครับ
เหมือนกับพระลักเกียรติ
ครับ
หลังจากติดคุกแล้วออกมาบวชเรียนเสีย
ครับ
ผมคิดว่าคนเขาก็จะให้อภัยได้นะ
คนไทยเป็นนักให้อภัย
อ่าแล้วจะมาเป็นนายกเอ๊ะหลังจากบวชเรียนแล้วจะเป็นนายกได้ไหม
อืมเป็นได้ไหมในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญอนุญาตไหมครับ
อืม ต้องตอบตรงๆว่าคุณ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะเป็นนายกหรือเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นสสไม่ได้ไปตลอดชีวิต
อืม
เพราะ กฎหมายรัฐธรรมนูญห้ามคนที่ถูกยึดทรัพย์จากการร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
และคนที่ต้องอาญาศาลพิพากษาให้จำคุกถึงที่สุดให้จำคุก
ถึงที่สุด อืม ครับ
ตกลงทั้งสองกรณีนี้คุณทักษิณเป็นนายกไม่ได้ไปตลอดชีวิต
ครับ
เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตลอดชีวิต
อืมตกลงปมนี้ผมโล่งละคลายหมด
ครับ